สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องวันนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะเมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานง่ายๆบ้านๆค่ะพี่น้องก็คือซุปบักเขือค่ะพี่น้องซุปบักเขือเอ่อของหนูนี่สิบ่มีปลามีหยังใส่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามันหายากบ่ค่อยมีแถวนี้เนาะค่ะก็สิตำบักเขือซื่อๆนี่แหละค่ะพี่น้องก็สิใส่บักพริกสดลงไปนำไปต้มค่ะแล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือต้มยำไก่ค่ะพี่น้องต้มยำไก่ไว้ถ้วยหนึ่งน้อยๆเอาไว้เป็นน้ำรองคอค่ะพี่น้องก็สิประมาณนี้แล้วก็ไข่ต้มนะคะก็สิกินง่ายๆก็ข้าวเหนียวห่อนๆค่ะพี่น้องเอาละค่ะช่วงนี้เดี๋ยวหนูสิพามาต้มมะเขือกันก่อนเลยค่ะ ต้มมะเขืองวดนี้นะคะพี่น้องหนูสิใส่น้ำปลาร้าลงไปน้ำค่ะรอให้มะเขือสุกจะข้าวดึงแล้วหนูก็จะเติมปลาร้าลงไปเพื่อให้มันต้มเป็นน้ำซุปมาน้ำโตเลยค่ะพี่น้องซื้อเทื่อหนูสิบ่ใส่ปลาร้าลงไปในน้ำเนาะค่ะพี่น้องหนูสิเอาน้ำปลาร้าต่างหากใส่ค่ะแต่วันนี้หนูสิใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง เอาละค่ะเดี๋ยวหนูต้มมะเขือให้มันสุกกันนะคะพี่น้องค่อยมาเบิ่งกันตอนซุปค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากหนูต้มมะเขือแล้วเรียบร้อยนะคะหนูก็สามารถตำบักพริกให้หนูต้มไปน้ำค่ะพี่น้องนี่ค่ะต้มไว้พึ่งไว้ให้หายเย็นจะข้าวนึงด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่า บักเขือมันค่อยสิบ่สุกบ่ห่อนใส่กับผักที่เฮาใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือลงไปเลย ต้มใส่น้ำปลาร้าหอมๆพี่น้อง นี่ค่ะ ถ้ามีปลาทูนะคะพี่น้องมีปลาใส่นี่โอ้ยเห็นสุดแซ่บค่ะเสียดาย บ่มีปลาค่ะ ค่อยๆตำไปค่ะพี่น้องหนูก็เชื่อว่าทุกคนเฮ็ดได้นะคะแต่ว่าอันนี้ที่เฮ็ดให้เบิ่งคือเฮ็ดสไตล์หนูเนาะค่ะพี่น้องบ่แม่นว่ามาบอกทุกวิธีทุกขั้นตอนนะคะ สไตล์หนูเฮ็ดกินจังซี่บางคนอ่าเพิ่นก็สิบ่ตำให้ละเอียดได้ค่ะพี่น้องตำเป็นชิ้นๆแน่พวกตุ้ยกับข้าวเหนียวเขามันมีตอนบักเขือจังซี่นะคะ แต่สำหรับหนูนี่มักแบบละเอียดเลยค่ะให้มันเนียนๆคือเฮาตำป่นปลาเนี่ยค่ะพี่น้องแซ่บ เอาข้าวเหนียวตุ้ยเบิ่งกินกับผักนี่โอ้ยแซ่บปานหยังค่ะ โอ้ยแมวแมวส้นกล้องหนู ซุปบะเขือนี่เฮ็ดดีๆนี่แซ่บเด้พี่น้องใส่ปลาใส่หยังลงไปเฮ็ดแซ่บๆนัวๆแซ่บกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บ นี่ค่ะ ซุปบะเขือต้องกินกับไข่ต้มด้วยค่ะเข้ากันดีปานหยังเลยค่ะตัดกัน ตำแห้งบ่ได้ค่ะมันสิกระเด็นเนาะค่ะพี่น้องค่อยๆตำค่ะเวลาเขาต้มบักเขือเขาก็เปิดไฟแห้งๆเลยค่ะพี่น้องต้มน้ำให้เดือดแล้วเปิดไฟแห้งๆเอาบักเขือใส่ลงไปเลยค่ะมันสิบ่ดำเห็นบ่ค่ะ บักเขือก็สิขาวจุนพูนค่ะ ขนาดหนูบ่ได้ปิดฝาหม้อเลยเด้อค่ะพี่น้องเปิดฝาไว้จังซั่นนะคะ เอาละค่ะส่ำนี้หนูก็สะพอละค่ะหนูก็จะทำการปรุง ใส่น้ำปลาร้าลงไปหน่อยนึงน้ำปลาร้าแบบขวดค่ะ ใส่ลงไปแล้วสีดำเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่พริกผงขัวใหม่ๆค่ะ แล้วก็ใส่ ชูรสชูรสนี่บ่ต้องหลายเลยค่ะพี่น้องสำหรับหนูเพราะว่าหนูว่าบักเขือมันมีความหวานของมันอยู่แล้วค่ะหวานอยู่ในโตก็เลยสิบ่ใส่หลาย เน้นข้าวคั่วค่ะนี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วหนูก็จะเติมน้ำปลาร้าที่หนูต้มไว้เมื่อกี้ค่ะ เติมน้ำปลาร้าหน่อยนึง เพื่อบ่ให้มันข้นเกินไปค่ะ ขออภัยในเสียงแมวหน่อยเด้อค่ะพี่น้องแมวหน่อยได้กินปลาร้า นี่ค่ะ มักเผ็ดมักบ่เผ็ดเติมไปตามใจเฮาค่ะพี่น้อง โอเคละค่ะแซ่บ หวานมะเขือ ค่อนข้างสิเผ็ดนะคะพี่น้องหนูใส่บักพริกลงไปเมื่อกี้ เอาละค่ะทีนี้เราก็จะปิดท้ายด้วย นี่ค่ะ ต้นหอมผักชีหอมแดงใบมะกรูดสะระแหน่ ใส่ลงไปค่ะ เครื่องเฮ็ดลาบเฮานี่ค่ะพี่น้อง ที่จริงเนี่ยถ้าเฮ็ดซุปมะเขือเฮาบ่ต้องใส่เต็มเครื่องจังซี่ก็ได้นะคะพี่น้องแต่ว่าถ้าเฮามีเฮาใส่ลงไปมันจะเพิ่มความหอม ซุปมะเขือเฮาใส่แต่หอมแดงใส่ผักชีฝรั่งสะระแหน่นิดนึงก็พอค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะซุปมะเขือปะค่ะพาไปกินข้าวตุ้ยกับข้าวเหนียวห่อนๆค่ะ แล้วล่ะจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะซุปบะเขือกับไข่ต้มเนาะค่ะพี่น้องกับต้มยำไก่ค่ะต้มไว้ถ้วยนึงหน่อยๆค่ะพี่น้องใส่บะขามเปียกลงไปเนาะค่ะและอันนี้ก็คือซุปบะเขือที่หนูเฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บกินกับข้าวเหนียวเด้อค่ะพี่น้องตุ้ยเบิ่งเป็นลาบแล้วเลยค่ะนี่ค่ะกับไข่ต้มปอกขึ้นกินกับซุปบะเขือนะคะพี่น้องผักก็จะมีผักกระถินแก่ค่ะพี่น้องแล้วก็ ยอดแค่ค่ะ แล้วก็ใบ ใบกุ้ยช่ายค่ะ พี่น้องยอดแค่นี่เอามากินแก้ไขหัวลมเนาะค่ะแก้ไขแก้หนาวได้เบิดค่ะดอกแค่สดที่หนูมักมากกินกับซุปบะเขือแล้วก็โหระพาค่ะ พี่น้องนี่ค่ะเมนูมื้อนี้ง่ายๆบ้านๆซุปบะเขือกับเฮ็ดสไตล์หนูคือเก่าเนาะค่ะทุกครั้งที่หนูเฮ็ดซุปบะเขือเนาะค่ะหนูสตำบักพริกสด ที่หนูเอาไปต้มกับบะเขือแล้วเอาใส่ลงไปนำค่ะ พี่น้องสุดยอดความแซ่บนะคะลองเฮ็ดกินมึงเด้อค่ะ พี่น้องก็มีข้าวเหนียว คือเก่าค่ะฮ้อนๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะ พี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะ เขามาเว้านัวหัวม่วนเขามาคุยกันได้ค่ะ มากินข้าวห่วมผ้านะคะ พี่น้องมื้อนี้พามากินข้าวเหนียวกับซุปบะเขือค่ะ พี่น้องกับไข่ต้ม มาจ้าทุกผู้ทุกคนมากินด้วยกันแซ่บๆค่ะ